รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบีและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดหนองบัวลำภู โดยในวันนี้นะครับบินจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของผ้าอีสาน ผมมีหนึ่งสถานที่ที่อยากจะพาทุกคนไปเที่ยว คือศูนย์การเรียนรู้ขวัญตา วิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำภูครับ ที่จะมาเปลี่ยนทัศนคติที่บอกว่าผ้าไทยเนี่ยดูเชย เปลี่ยนเป็นใครเห็นแล้วก็ต้องอยากใส่ทันยุคทันสมัย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ กว่าจะมาเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่นี่เนี่ยทำไมมันถึงใหญ่ได้ขนาดนี้แต่เดิมเนี่ยเป็นยังไงครับพี่อ๋อยทำไมถึงมาสร้างแบบนี้
ก็จริงๆแล้วพี่อ๋อยเนี่ยนะคะก็เกิดมาก็จะเห็นคุณแม่คุณแม่ขวัญตาก็ทำเสื้อคอกระเช้าตัวละยี่สิบห้า สามสิบห้าบาทเสื้อชั้นในคือขายในหมู่บ้าน
อืม
หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสไปเรียนต่ออาชีวะอุดร
อ่าฮะ
ด้านผ้าและเครื่องแต่งกายเราเรียนผ้าเนี่ยค่ะมันจะต้องใช้ใช้ผ้าเยอะมาตัดเสื้อผ้านะคะคุณแม่ก็เป็นคนทอผ้าพอพี่อ๋อยก็จะคิดว่าแม่อยากได้ผ้าลายนี้คุณแม่ก็จะทอให้
อ่าฮะ โอ้โห อืม อ่า
แล้วก็เอามาตัด
ครับ
มามาตัดแล้วส่งอาจารย์ส่งครู
อ่า
พอเราได้มีโอกาสไป ไปทำงาน
ครับ
ก็ยังใส่เสื้อผ้าตัวนี้อยู่แล้วก็มีคนถามว่าอืมทำไมไม่ตัดขายสวยๆอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
คุณบินก็อาจจะได้ยินนะคะว่าแบบอืมให้ใส่ผ้าไทยบอกโหไม่ใส่แล้วผ้าไทยใส่แล้วแก
โอ้ไม่ใส่แล้วใช่ใส่แล้วเชยเออ
เอออายุยังไม่ถึงใช่ คืออายุยังไม่ถึงต้องเป็นคุณแม่คุณยายแต่พี่ไอหันมามองว่าแบบไม่ใช่นะผ้าไทยเนี่ย
ครับ อืม เออเออ
จริงๆผ้าไทยเรามีมูลค่าที่ไม่สามารถประเมินราคาได้เพราะว่าถือว่าทุกคนที่ทอผ้าเนี่ยค่ะเราต้องใส่ใจตั้งแต่การย้อมการเอาไปทอมันเท่ากันไหมมัดหมี่เราต้องไปเลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อือฮึ
เพราะทุกคนเนี่ยถ้าไม่มีสมาธิในการทำงานย้อมทอหรือว่ามาตัดเย็บให้เสื้อผ้าสวยเนี่ย
ครับ
เราใส่ใจเข้าไปในตรงนี้มากเพราะว่ามัน handmade ทั้งหมดเลยถูกไหมคะมันไม่มีเครื่องจักรเลย
เออ ครับ
ก็กลับมาทำที่บ้านพอกลับมาทำที่บ้านก็ได้เสื้อผ้าสวยๆ
ฮะ ครับ
ออกไปสู่ตลาดทีนี้ลูกค้าก็มาดูว่าแบบเออสวยๆอย่างนี้อยู่หนองบัวลำภูจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าใช่หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันดูเก๋ไก๋สวยงาม
ใช่หรือเปล่าโอ้โหเขาบอกว่าชุดก็ไม่เท่าไหร่นะหน้าตาคนดีไซน์สวยมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าว่ากันอย่างนั้น
<laughs> ไม่พอลูกค้าอยากมาเที่ยวที่บ้านหรืออยากจะมาดู
เออ
ย้อมเป็นยังไงทอเป็นยังไงแปรรูปเป็นยังไงนะคะ
อืม ครับ
ก็จะได้มาดูเลยพี่อ๋อยก็เลยมาสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ขวัญตา
โอ้โห
แล้วก็เพื่อที่จะให้ สถานที่นี้เป็นที่สำหรับถ่ายทอด
ครับ
ให้กับคนที่สนใจในเจตนาของเราก็อยากจะให้ผ้าไทยเราเนี่ยนะคะอยู่คงเอ่อบอกว่าประเทศไทยชั่วลูกชั่วหลาน
อืม ดังนั้นถ้าใครมามาที่นี่เนี่ยเข้ามาแล้วเราจะได้เรียนรู้กันกี่ส่วนครับ
ตามรู้จริงๆก็จะมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
อืม
นะคะแต่จริงๆย่อยออกไปมันจะเยอะ
โอ
นะคะก็คือต้นน้ำก็จะเป็นการย้อม
้ ครับ
แล้วก็มีทอปลายน้ำก็จะเป็นตลาด
อือฮึ
ออกแบบดีไซน์แล้วก็มาตลาดเลยของเราที่นี่ถ้าทุกท่านจะมาเที่ยวนะคะต้องบอกว่าอะไรคะเตรียมตังค์มาด้วยนะคะ
ยังไง อ๋อ รับรองกระเป๋าฉีกแน่นอน
<laughs>
เพราะมาเห็น โอ้โห แต่ละชุดเนี่ยไม่ธรรมดา แล้วก็ทราบว่าพี่อ๋อยเนี่ยโอ้ไปถึงเมืองนอกเมืองนามาแล้ว ไปถึงลอนดอนแฟชั่นวีค
ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสเอาผ้าไทยที่ทอด้วยหนองบัวลำภูผ้า
ครับ
จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะที่เอาไปให้ชาวต่างประเทศ
อืม
ชาวโลกได้เห็นนะคะก็หลายๆประเทศที่เราไปก็ถือว่าเป็นความโชคดีของศูนย์การเรียนรู้ขวัญตาหรือว่าเป็นวิชาลัยขวัญตาหรือแบรนด์ขวัญตายังมีขวัญตาอยู่นะคะก็ทำให้ต่างประเทศเขาบอกว้าวแล้วก็
น่า ฮะ
Amazing มากเลยนะคะว่าเออไม่น่าเชื่อว่าเป็นผ้าทอมือ
เอาละฟังแบบนี้แล้วอยากจะไปเห็นฝีมือนะ โดยเฉพาะโอ้โหเสื้อผ้าที่ไปโชว์ชาวโลกแล้วบินยังไม่เห็นเลยนะ อยากให้พี่อ๋อยได้พาไปแล้วก็ไปชมส่วนต่างๆของของศูนย์ที่นี่ได้ไหมฮะ
โอเคค่ะก็ตั้งแต่ห้องเรียนเลยนะคะ
โอเค โอเคได้
จะพาไปดูห้องเรียนแล้วก็พาดูคุณแม่ที่นี่แล้วก็ทอแล้วก็ย้อมเลยนะคะ
คุณแม่คุณแม่ขวัญตา
คุณแม่ขวัญตา
ยังอยู่ที่นี่เลยทำงานอยู่โอ้โห
อยู่ค่ะตอนนี้เก้าสิบห้าปียังเข็นฝ้ายอยู่
เก้าสิบห้าปี โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่อ๋อยนำบินแล้วคุณผู้ชมไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ไม่ได้ค่ะ อันนั้นคือเจ้าของแบรนด์ตัวจริง
โอเคไปเลยครับพี่อ๋อยครับ
ได้เลยค่ะโอเคค่ะ
ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
เข้ามาส่วนแรกอันนี้คือห้องเรียน
ห้องเรียนค่ะ
ซึ่งคือก็คือเหมือนเป็นห้องเรียนเลยอะฮะมีอุปกรณ์
ก็มีจักรด้วยค่ะใช่
มีเก้าอี้ มีสไลด์
ใช่ค่ะ
มีอะไรด้วย
ค่ะที่นี่ก็พี่อ๋อยก็จะสอนในเรื่องตั้งแต่การย้อมการทอ
ครับ
แล้วก็การออกแบบตัดเย็บทุกส่วนเลยเราจะสอนว่าขึ้นอยู่กับว่าโครงการของทางภาครัฐหรือคนที่จะมาศึกษาเรียนรู้นะคะว่าจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไร
ครับ เรื่องอะไรใช่ไหม
หรือว่าแบบว่าบางทีต่างจังหวัด
อือฮึ
หรือว่านักศึกษาอย่างที่มาก็จะเป็นแบบมสารคามนะคะศิลปากรเรียนแผนกแฟชั่นดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ
ก็จะมาดูที่นี่ว่าทำอะไรยังไงขบวนการจริงๆเป็นยังไงบ้างแล้วก็เด็กๆประถมมัธยมในตัวจังหวัดเองเนี่ยนะคะก็จะเข้ามาเรียนรู้
ครับ ในแต่ละหลักสูตรเนี่ยก็จะมี ระยะเวลาในการเรียนที่ที่แตกต่างกันไหม
ใช่ค่ะใช่
ฮะ
ขึ้นอยู่กับโครงการของภาครัฐด้วยค่ะใช่ทุกคนที่เรียนที่นี่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะคะสิบวันนี้อย่างน้อยเนี่ยต้องตัดเสื้อผ้าให้ตัวเองใส่ได้
ขึ้นกับโครงการ อืม
ใช่ค่ะเพราะว่า
ครับนั่นคือตัวชี้วัดของ
ใช่
วิทยาลัยที่นี่นั่นเองนะครับอ่ะ
ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอ่ะนี่คือภาพรวมของส่วนที่หนึ่งก็คือห้องเรียนเราได้เห็นห้องเรียนแล้วอ่ะเดี๋ยวไปส่วนถัดไปกันดีกว่าไปดูอะไรดีฮะ
โอเคเดี๋ยว ค่ะ ห้องเรียนค่ะใช่ค่ะ ดูทอค่ะ
ไปดูทอ ตรงนี้คืออะไรครับพี่อ๋อย
ตรงนี้คือการขึ้นเส้นยืนค่ะ
การขึ้นเส้นยืน
ใช่ค่ะ
มันมีความสำคัญยังไงทำไมต้องขึ้นเส้นยืน
โอ้ถ้าไม่ขึ้นเส้นยืนก็ทอไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่า
แสดงเป็นขั้นตอนแรกๆเลย
ถ้าเราหนึ่งผืนเนี่ยมันจะมีทางยาวเป็นเส้นยืน
ครับ
ซึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเราไปไข่กระสวยใส่หลอก
ไอ้
นะคะ อันนี้คือการขึ้นเส้นยืนที่เป็นยาวๆไปในกี่เดี๋ยวเราไปดูว่าพอเข้าไปกี่แล้วอะไรคือเส้นยืนอะไรคือเส้นพุ่ง
แล้ว แล้วปกติสมัยก่อนเนี่ยจะต้องใช้คนเยอะขนาดนี้ไหม
ถ้าสมัยก่อนก็จะมีไม้เหมือนอันเดียวนะคะ
ครับ
ตั้งอยู่ แล้วก็จะโยก
ฝาผนัง
โยกฝาผนังใช่โยก
ทำคนเดียวเลย
ทำคนเดียว แล้วก็
แสดงว่าต้องใช้เวลานาน
โอ้ อาทิตย์หนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยอ่าวันเดียวได้สองเลย
เออนี่คือการขึ้นเส้นยืนซึ่งเป็นขั้นตอนแรกเลย
เพราะเพราะเส้นยืนอันเนี้ยค่ะเราจะต้องเอาจากดอกฝ้ายเอาไปเข็น
ครับ ครับ
แล้วเราไปดูว่าคุณยายขนตาทำเส้นฝ้ายอย่างนี้แบบไหน
โอเค
ได้ค่ะ
ได้เลย และนี่ก็คือเจ้าของตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
เรื่องของตัวจริงอ่ะคุณยาย
โอ้คุณยายสวัสดีครับ อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
เก้าสิบห้าค่ะ
เก้าสิบห้านึกว่าห้าสิบเก้า อันนี้ฝ้ายที่เรามาก็คือเราไปเก็บจากต้น
ค่ะ อ่า
แล้วก็ต้องเอามาทำอะไรอยู่ตอนนี้
อันนี้เอาเมล็ดออกคือการหิ้วค่ะ
อ๋อ พอได้มาก็ต้องเอามาหมุนเพื่อเอาเม็ดมันออก
เอาเม็ดออก
พอได้ปุ๊บในตะกร้านั้นเราจะเอาไปไหนต่อ
ก็เอาไปไปตีให้มันเป็นปุยๆละเอียดเลย
ฮะ
พอเป็นปุยละเอียดคุณยายก็จะเอามาทำเป็นเส้นเลย
นี่
อืม
โอ้ยนุ่มมากเหมือนสำลีเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
เนี่ยค่ะ
ถึงว่าเขาถึงเรียกฝ้ายบ้างเรียกสำลีบ้างว่ามันเหมือนกัน
เดี๋ยวค่ะใช่ ใช่ คุณยายก็จะเอาอันนี้ไปเข็นเป็นเส้น
ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยนะกว่าจะได้วัตถุดิบมา
ไม่ง่ายเลยค่ะ
อ้าว
โอเค
เราได้เห็นแล้วที่มาที่ไปของวัตถุดิบหลังจากเราได้วัตถุดิบเรียบร้อยเตรียมเรียบร้อยแล้วก็คือเรื่องของการทอแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ทอ
ที่นี่เราทอเส้นใยประเภทไหนบ้าง
อ่ามีทั้งไหมทั้งฝ้ายค่ะ
อ๋อมีไหมด้วย
ใช่อันนี้อันนี้ก็คือเป็นไหม
เป็นไหม
ไหมอย่างสมมติว่าตัวนี้คือเส้นยืน
ครับ
เมื่อกี้คุณมินบอกว่าเอาเส้นยืนเอาไปทำอะไรทำไมต้องมีเส้นยืน
เราทำไมต้องมีเส้นยืน
อันนี้คือเส้นยืนยาวๆนะคะยาวๆ
เนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้คือเส้นยืนแล้วก็
แสดงว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากไม่มีเส้นยืนก็คือทอไม่ได้
จะเป็นมากค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเส้นพุ่ง เส้นพุ่งก็จะอยู่ในกระสวยอันนี้อ่าพอเป็นผ้าขิด
ครับ นี่
เราก็ต้องเอาตัวนี้เขาเรียกว่าเอามายก
อันนี้คือภาพนี่แหละป้าย
ไหม ไหม
อันนี้ไหมใช่ไหม
ไหมใช่ค่ะอันนี้ไหมบ้านใช่ค่ะ
เหมือนกับผ้าเหล่านี้โดยเฉพาะที่เราเห็นเป็นเอามาตัดเนี่ยเราเอาผ้ามามาจากที่ไหนจากที่นี่ที่เดียวไหมครับหรือว่าเอามาจากที่ชุมชน
ใช่ ไม่ค่ะจริงๆแล้วที่นี่มันเป็นแบบว่าเหมือนขึ้นแบบที่ตัวอย่าง
อืม
พอเสร็จแล้วอ่ะแม่ๆที่อยู่ในชุมชนเราเนี่ยค่ะ ก็จะเอาไปทอที่บ้านนะคะ เดือนหนึ่งก็จะเอาเข้ามาส่งสองครั้ง พอส่งเสร็จก็จะเอาฝ้ายหรือไหม คนทอไหมก็จะเอาไหมไป คนทอฝ้ายก็จะเอาฝ้ายไป
อ่าฮะ
นะคะ เพราะว่าอ่าที่นี่เราจะยอมให้ แล้วก็พี่อ๋อยก็จะออกแบบ เราจะดีไซน์ก่อนแล้วมาทอ
ครับ
มาขึ้นเส้นยืนนะคะ อย่างคุณบินดูดูดูข้างล่างเนี่ยค่ะไม้ตรงนั้นน่ะมันเยอะๆอ่ะ
เยอะมากขนาดนี้ใช่ปกติผมเห็นแค่สองอันสามอันนี้มันกองเลยอ่ะ
อันนี้พลาดไม่ได้ ไม่ อันนี้ถ้าพลาดไปหนึ่งไม้ลายมันก็จะไม่ถูกละ
แต่ต้องใช้สมาธิแล้วก็ความชำนาญอย่างมาก
ถูกต้องค่ะ
ครับ เอาละ นี่เป็นขั้นตอนของการทอ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไปดู
ใช่ค่ะ อะไรนะ
สำเร็จรูปเลยนะใช่ไหมหลังจากนี้ไปดูอะไรต่อ
อ๋อ วันนี้ก็จะอ่าพาคุณบินไปดูว่า Finale London Fashion Week เป็นยังไงบ้าง
ใช่
ถูกไหมคะ
ได้ข่าวว่าไปถึงลอนดอนแล้วต้องไปดูแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ โอเค
เห็นต้นน้ำเห็นกลางน้ำเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มาถึงลายผ้าที่มีการทอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้มีหลากหลายลายมากเลย
ค่ะ เยอะมากค่ะ
ลายสำคัญสำคัญมีลายอะไรบ้างครับพี่อ๋อย
ก็ต้องบอกว่าลายสำคัญก็คือลายประจำจังหวัดเนาะ
ครับ
ก็คือลายบัวลุ่มภูค่ะ
บัวลุ่มภู
ใช่ค่ะ ลายบัวลุ่มภู
มาจากอะไรครับคำว่าบัวลุ่มภู
บัวลุ่มภู บัวก็คือเป็นดอกบัวดอกบัว
ดอกบัว
บัวหลวง
อ่า
บัวที่เราบูชาเนี่ยค่ะเพราะว่าหนองบัวก็คือดอกบัวอยู่แล้วนะคะหนองบัวลำพูสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยค่ะจะเป็นลุ่มภู
ครับ ฮะ อ่า อ๋อเดิมชื่อลุ่มภูตอน
ลุ่มภูตอนนี้ก็เพี้ยนมาเป็น
ลำพู
ลำพู
รูปลักษณ์ของลายบัวลุ่มภูนี่เป็นยังไงล่ะครับ
รูปลักษณ์ของลายบัวลุ่มภูเดี๋ยวเราดูกันได้นะคะ
อ่าได้ครับ
ก็คือ มีดอกบัวตูมกับดอกบัวบาน
จะมีดอกบัวตูมกับบัวบาน
อ่าใช่ค่ะแล้วก็มีเชิงที่เป็นต้นสน
ฮะ อ่า
จุดตรงเชิงนะคะ แต่ว่า
ครับ
ลายที่อยู่บ้านพี่อ๋อยเนี่ยก็คือจริงๆแล้ว แต่ละลายก็จะมีความแตกต่างกัน
ครับ
ที่อยู่นี่นะคะก็จะมีดอกบัวตูมดอกบัวบาน
มีทั้งบัวตูมบัวบานด้วยครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น
เหมือนเป็นไห
ภาชนะดินเผา
อ่าภาชนะ
ของแหล่งโบราณคดีกุดกวางสร้อยค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะหนองบัวลำพูเรามีแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
คือแหล่งโบราณคดีกุดกวางสร้อย พี่อ๋อยก็ได้ยกตัวนี้ค่ะ
อืม
มาทอลงบนผืนผ้าเพื่อที่จะให้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ชาวไทยชาวโลกได้รู้ว่าหนองบัวลำพูมีมีอะไรดีบ้างผ้าผืนนี้ก็คือพี่อ๋อยได้รับรางวัลเหรียญทอง
นี่ไง นี
แล้วก็ได้มาจากของเกาหลี
่
ได้มาจากต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าผ้าผืนนี้ชื่อลายรากเหง้าลุ่มภู อันนี้คือชัดเลย
ชัดมากเลยอ่ะชัดมากเลย
อันนี้เปรียบเสมือนแหล่งโบราณคดีกุดกวางสร้อย ตรงนี้ก็คือที่เรายังไม่ได้ขุดลงไป
ครับ
นะคะตัวนี้จะเป็นชั้นดิน
อืม
แต่บนขึ้นมานี้ปรากฏว่าที่เอาขึ้นมาแล้วมันก็จะมีภาชนะดินเผา
ภาชนะครับ
มีกล้องยาสูบ มีแวร์
อืม
มีลูกปัด มีกำไล
เอาทุกสิ่งอย่างที่มันขุดเจอจริงๆเนี่ยมาใส่ไว้บนลายผ้าหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วบนขึ้นมานี้อีกก็คือด้วยความอุดมสมบูรณ์ของชุมชนบ้านกุดกวางสร้อย
ครับ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวก็จะมีตัวปลา
อืม
นะคะ แล้วก็มีดอกบัวบาน
ฮะ
ดอกบัวตูม
อ๋อ
อันนี้ต้นข้าวที่อุดมสมบูรณ์
ต้นข้าว มีรวงข้าวด้วยนะน่ะ
ด้วยด้วยอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ นกก็จะบินอยู่บนต้นข้าว
เออ
ถัดขึ้นมาก็จะมีภูเขา
อ๋อ
ภูเขาภูเก้าภูพานคำ
ครับ
แล้วก็จะมีช้างสามเสียนคือถ้ำเอราวัณเป็นแหล่งท่องเที่ยวของหนองบัวลำภู
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเมือง
อ๋อ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
โอ้คือจริงๆแม้พี่อ๋อยจะไม่อธิบายนะผมมาดูเองผมก็มองออกเลยเพราะมันชัดมากๆมันเป็นลายผ้าที่ที่ทอออกมาแบบชัดมากใช้เวลานานไหมครับผืนนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็หลายเดือนค่ะ
หลายเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมาะแล้วครับสำหรับการได้มาซึ่งเหรียญทอง
มีขายนะคะ
มีขายด้วยใช่ไหมครับมาซื้อกันได้เลยนะครับที่นี่นะนี่มีการแอบขายของด้วย
<laughs> ค่ะ
ส่วนฝั่งนี้ล่ะครับพี่อ๋อย
อันนี้มันจะเป็น pattern ที่เราก่อนที่เราจะ
อ๋อเป็นกระดาษ
เอามาตัด
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือทำ pattern เสร็จ เราก็จะสามารถขึ้นเหมือนเป็น prototype ดูว่า
ครับ
ทรงมันสวยไหม
อืม
ตัวนี้คือตัวไฮไลท์เรา แล้วก็ตัวนี้ก็คือที่เอาไปเดินใช
อ๋อที่เอาไปเดินที่ลอนดอน
่ ใช่ถูกค่ะ
มีตัวจริงอยู่ด้วย
มีค่ะอันนี้ก็คืออย่างเราทำ
อ่ะ
pattern เนี่ย เราทำ pattern เสร็จเราก็จะมาขึ้นโครงดูว่า
เรื่องโครงก่อน
เอ๊ะสวยไหม อันนี้ก็คือเป็นกระดาษที่เรามาจับเป็น piece อันนี้เราก็จะดูทรงว่าสวยไหม
ฮะ
ก็เสมือนจริงเลย
เดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่าว่าพอหลังจากเอาฝ้ายเนี่ยมาทำเป็นพีชเนี่ยมันจะเป็นยังไง
นะคะ ได้ มันจะเป็นยังไงเชิญค่ะ
ผมไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็น
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
นี่หลังจากที่เราไปเห็นต้นแบบแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับทำเป็นพีชเอาผ้าฝ้ายมาทำเป็นพีชแล้วนี่คือตัวจริง
ใช่ค่ะ
มันเป็นพีชจริงๆครับคุณผู้ชมดูสิ
เป็นพีชค่ะ ด้วยความที่เรามองว่าเราอยากจะเอาผ้าไทยมาออกแบบมาดีไซน์เนี่ย
อืม
เราจะต้องให้มีหน้ากว้างอย่างตัวเนี้ย หน้ากว้างเมตรครึ่งเราถึงมาทำพีชได้ตัวยาว
โอ
นะคะถ้าหน้าปกติหน้าเมตรเนี่ยจะทำไม่ได้
้ ครับ
เพราะของเรามันจะเป็นชิ้นเดียวเลยนะคะ เนี่ยยาวๆเลยกระโปรงยาวๆเลย
นี่
ก็เราอยากจะให้ผ้าไทยใส่แล้วสนุกใส่แล้วสวย
ครับใส่แล้วสวย
ใช่ค่ะ
อืมนี่
อันนั้นก็จะเป็นพีชเหมือนกัน
พีชเหมือนกัน
ใช่ พีชเราก็จะมีงานด้นมือ
ฮะ
เข้ามาช่วยให้มันมีมี layer มีอะไรที่ด้วยผ้าไทยเนี่ยค่ะ ทุกคนจะมองว่ามันแข็ง มันไม่น่าใส่
อืม อืม
แต่เราก็จะเอามาออกแบบดีไซน์เพื่อที่จะให้มันมีความพลิ้วไหว ให้มันมีความสนุก ให้มันมีความที่แบบเอออยากใส่
เอาละครับถ้าใครอยากจะมาดูผลงานจริงๆนะครับที่ต้องบอกว่าอวดสู่สายตาชาวโลกแล้ว
ค่ะ
โดยฝีมือชาวหนองบัวลำพูนะครับมาได้เลยที่นี่นะอ้าว
ค่ะ มีค่ะ
นี่คือศูนย์จัดแสดงส่วนต่อไป
ได้ค่ะ ถ้าใครมาถึงหนองบัวลำภู ก็ต้องมาบอกว่ากาแฟที่ไหนอร่อย
อ่า
มีอะไรกินบ้าง
ที่ไหนล่ะฮะกาแฟอร่อย
ที่ไหนล่ะคะ ที่นี่สิคะ
มาที่นี่มีกาแฟให้กินด้วยเพราะว่าเห็นว่าแอบกระซิบว่าเปิดเป็นคาเฟ่ด้วย
ใช่ค่ะ มีคาเฟ่ค่ะ
ชื่อคาเฟ่อะไรฮะ
อ่า Keep Calm ค่ะ
คีปคามอ่าไป
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมี signature แบบว่าอะไรนะคะ พิซซ่าหน้าทุเรียน
อืมหืม
อื้อฮือ
ตอนนี้เราก็เข้ามาภายในคีปคามคาเฟ่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่อ๋อยก็โอ้โหสั่งอาหารมาเยอะแยะเลยเป็นเมนูแนะนำ
อืม แนะนำเป็น signature ที่นี่ด้วย
มีอะไรบ้างพี่อ๋อย
นะคะ ก็จะมี อ่า ข้าวพระอาทิตย์
ข้าวพระอาทิตย์
ใช่ค่ะ
เหมือนไข่ดาวแล้วก็โอ้มี
อื มใช่ค่ะใช่ค่ะมีแฮม
มีคล้ายๆกับแฮมนะฮะสวยงามมากครับ
เป็น signature ที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็
ครับอันนี้อาหารหนักเลยก็ข้าวแล้วก็อีกจานนึงอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เหรอคะ อ่า ไก่ต้มยำแห้ง
อืมถ้าใครที่ชอบข้าวกันเนี่ยฮะเป็นอาหารหนัก
แล้วก็
หรือมีพวกอาหารฟิวชั่นอื่น
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ พิซซาหน้าทุเรียน
ๆหืมนี่ฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือเราเอาทุเรียนมามาทำพิซซ่า อันนี้มีทั้งปีไหมครับหรือมีครับ
มีทั้งปีค่ะเพราะว่าเราทำไว้แล้วเราก็ฟรีซไว้
มีมีทั้งปีเลย อ๋อ
เวลาคุณลูกค้ามาเราก็จะทำให้ทานเลย
ฮะ
นะคะ ค่ะฟรีซไว้
ครับใครอยากกินทุเรียนนอกฤดูกาล
ใช่ค่ะ
มากินพิซซ่าได้ที่นี่นะครับคีปคามคาเฟ่นะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญเป็นคาเฟ่ไปไม่ได้ถ้าไม่มีน้ำเมนูน้ำอันนี้ชื่อว่าเมนูอะไรฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ น้ำ อ่า ขวัญตาค่ะ
ขวัญตา
ใช่ค่ะ
ชื่อของศูนย์การเรียนรู้ที่นี่เล่ยชื่อคุณยายด้วย
ใช ค่ะก็ ชื่อคุณยายด้วยก็เป็น
ครับ
signature ที่นี่นะคะ
พิเศษยังไงครับขวัญตาเนี่ย
ก็เป็นวิปครีมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นทำจากข้าวเลย
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ รับรองแบบว่าแบบ เอ่อ มาทานที่นี่แล้วต้องกลับมาอีก
ครับ มาทั้งทีต้องก็ขอชิม
ชิม
ชิมต่อหน้าเจ้าของร้านเลยนะที่ผมอยากชิมตอนนี้เลยคืออันนี้เลยฮะ
อะไรก่อนคะ โอเคได้เลยค่ะ อา อืม
ทุเรียนเพราะว่าไม่เคยทานที่อื่นมาก่อนเลยสำหรับพิซซ่าทุเรียนเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ดมก่อน
อืม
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 อืมถ้าใครเคยกินทุเรียนกวน
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีทุเรียนเนี่ยเยอะ อันนี้เนี่ยแม้แม้จะเอามาเป็นแค่หน้าของมันแต่เหมือนกับได้กินทุเรียนแบบทุเรียนกวนอ่ะคือทุเรียนเยอะมากเลย หวานกำลังดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วกลิ่นเนี่ยไม่ฉุนมาก
ค่ะ ไม่ค่ะ
ครับขออีกสักคำ
ทานง่ายค่ะ
ฟังง่ายอร่อยแล้วถ้าใครอยากจะมาเนี่ยต้องบอกว่าได้เรียนรู้ด้วย
อืม
แล้วก็มากินอาหารอร่อยๆด้วยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จนะครับ แล้วก็ไปเก็บดอกไม้แล้วก็เราไปทำ ecoprint กันนะครับพี่อ๋อยบอกว่าก่อนกลับบ้านเนี่ยเราควรจะมีของติดไม้ติดมือ
เป็นไงคะ ใช่
ต้องบอกว่าเราทำกันเอง วันนี้เราจะทำอะไรกันพี่อ๋อย
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะทำ ecoprint ค่ะ
ecoprint เราจะทำบนผ้าฝ้าย
ใช่ค่ะ
ที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือของที่นี่เลยใช่ไหม
ที่ ผ้าฝ้ายผ้าไหมใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
นี่
ดอกไม้ตรงนี้อยู่ในที่นี่เลยไม่ต้องซื้อ
ที่นี่เลย
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะต้องคลุมด้วยพลาสติกค่ะ
ครับ
การที่เราทำ ecoprint เนี่ยค่ะ
ครับ
เราจะไม่ใช่เอาสีมาใส่ เพราะว่ามันจะต้องมีสีจากดอกนี้เลย
อื หลังจากที่เราห่อพันมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการนึ่ง
ใช่ค่ะ นี
คือใส่ไป่ใช้เวลาสองชั่วโมง
เราก็จะขดลง สอง ชั่วโมงครึ่ง
ครึ่ง
ใช่ค่ะ
ของบินเมื่อสักครู่เนี่ยเอาไปนึ่งแล้วแต่มันต้องใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่งค่ะ
ซึ่งถ้าใครมาที่นี่ก็เรามีกิจกรรมต่างๆให้ทำไปทำค่าเวลาก่อนนะครับแต่อันนี้เราจะมาดูอีกผืนหนึ่งซึ่งพี่อ๋อยเนี่ยนึ่งไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ พอเรานึ่งเสร็จเนี่ยเราจะทำยังไงต่อ
อ๋อ ก็เราก็ตัดตรงนี้ออกเลยค่ะ
อืม โอ้
เห็นไหมคะ
นี่ครับ นี่
ดอกไม้
สวยมากโอ้นี่ชัดมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ที่พี่อ๋อยบอกว่าเกสรไงคะ
ฮะ
ถ้าเราคว่ำลงมันจะเห็นเป็นเกสรเห็นไหมคะ
อื
ใช่
ม
นี่ไงคะ
นี่คือสีจากธรรมชาติจริงๆนะครับเอาละครับถ้าใครอยากจะมาเรียนรู้เรื่องของการทำผ้านะฮะตั้งแต่ต้นน้ำเลยมาดูต้นฝ้ายจริงๆนะครับมาเห็นวัตถุดิบของมันจริงๆเลยจากต้นเนี่ยก็เหมือนว่าที่นี่นะครับกลางน้ำนะครับเรื่องของการตัดเย็บนะ
ธรรมชาติใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ตัดเย็บ ออกแบบตัดเย็บค่ะ
ออกแบบนะก็มีนี่แหละพี่อ๋อยแล้วก็มีทีมงานเนี่ยคอยสอนรวมถึงปลายน้ำมาเห็นชิ้นงานที่สวยสดงดงามแล้วก็พรีเมียมซื้อกลับไปบ้านก็ได้เลยที่นี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยยินดีมากเลย
นะครับก็มาได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ขวัญตานั่นเองนะครับวันนี้ทางรายการ
นะคะ ขวัญตาค่ะ
Update Thailand ต้องขอบคุณพี่อ๋อยนะครับให้เวลากับเราเต็มที่เลยนะครับมาศึกษาเรียนรู้แบบครบถ้วนที่นี่นะครับพี่อ๋อยขอบคุณนะครับ
อ๋อ โอ๊ย ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาของรายการ Update Thailand หมดลงแล้วนะครับครั้งหน้าบินจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับวันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยงาม